สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่หมูจะพาท่านผู้ชมเดินทางมาหาปู่ธุดงค์นะคะ จะพามาติดตามรับชมทางตัวเลขงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ อ่าคุณผู้ชมมาหอดแล้วนะคะ มาฟังน้ำกันงวดนี้ปู่จะเดินทางให้ตัวใดนะคะคุณผู้ชม จะเน้นจะเด่นให้ตัวใด ไป
กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับ เออๆเจริญเจริญ
ฮ้อนนะปูเนาะ
สาธุค่ะ
ฮ้อนแห้งได้อพี่น้องเด้อบ้านเฮาวัดนี่อืม
เริ่มสิร้อนแล้ว
ฮ้อนคักแล้วนะปูอ่า ครับ พาเดินทางมาหาปูคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มีงวดเข้างวดหลุดนะครับ อ่าของปูนี่ถ้าได้เข้าก็ได้เข้าหลายงวดที่พี่น้องครับ
ก็ว่าหั้นกับเขาอยู่จับใส่บ่ถูกซื่อ
อ่า ปูจับให้ตัวใดให้ครับงวดเมื่อกี้เนี่ย
ๆหกไอ้เจ็ดสามมันก็ออกหกสาม
อ๋อปูจับให้เจ็ดสามครับ
ถ้าตอนไอ้มาเที่ยวนั้นบอกไปเนาะว่าไอ้สี่สี่ห้าหก
ครับ
หนึ่งหนึ่งสองสาม
จับใส่กัน
มันก็มีเบิดเลยว่าอยู่คนละหม้องซื่อๆจับใส่บ่ถูก
อยู่คนละหมองมาปู ครับ
มันเป็นจั่ง
เอาไหมนะปูเนาะ
อืม
เออพี่น้องเอาไหมนะครับ
ไปแล้วไหมถ้า
มีเขาไม่หลุด
ถ้าจับใส่ก็ถูกเลย
<laughs> อืมฝันดีปะปูงวดนี่
ฝันเลย
ฝันอยุนปะปู
ฝันแต่เลขวะจำบ่ได้หลายแนว
หลายแนวปะปู เออ
แต่ต่องวดจนมาฮอดมื้อนี้ก็ฮ้วยว่าจำบ่ไหวดอก
จำมาไว้ปะปู
มันหลายโพด
ถ้าเอาเลขฝันมันบ่หลายโพดปะปู เอานะครับมาฟังมาเบิ่งน้ำกันงวดนี้ปูจะให้ตัวใดพี่น้อง นะครับเพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับเพื่อได้โชคก่อนกลับมาสงกรานต์นะปูเนาะ
แม่นล่ะ
เพื่อได้โชคใส่สงกรานต์นี่พี่น้อง
สิบ่ได้ม่วนอยู่บ่
อ่า
ม่วนใส่สงกรานต์น่ะ
ม่วนใส่สงกรานต์ โอ้ยอย่าว่าม่วนเถอะปูถ้าอากาศร้อนๆเนี่ย เบ้าเท่าละสู้บ่ไหวแล้วพี่น้อง <laughs> มันฮ้อนคักบ้านเฮาถ้าได้ฮ้อนเออ แต่เอาผู้เพิ่นม่วนกับม่วนแท้เด้ล่ะปูเทศกาล
ผู้เขามักเล่นมันก็ม่วนของเขาแหล้วเนาะ
อ่า เอางวดนี้ตัวใดปู
ฮะ
งวดนี้
ว่าแต่สี่ห้าหกศูนย์หนึ่งสอง
ไอ้งวดนี้อันนี้ลักมันมาปู
แม่น
สี่ห้าหก
ศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสองจับใส่กันมีตัวเน้นให้คักคู่เดียวตัวเดียวหรือจังใดบ่ปู สามตัว
นี่ครับ นะ หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หกสามตัวอ่าเดี๋ยวบ่าวเฒ่าอ่าเขียนให้ได้อพี่น้องเด้อ เขียนสูตรลงให้ เอฟ ซี เบิ่งนำบ่ปู
ฮะ
เขียนให้เพิ่นนำบ่ไอ้สี่ห้าหกศูนย์หนึ่งสองเนี่ย
เขียนให้เพิ่นก็ได้
อ่า
ถ้าเพิ่นอยากจับใส่เอา
หาเพิ่นได้จับใส่เอาแต่ว่าสูตรเด่นของปูนี่คือสี่ห้าหก
แม่น
อ่ากระจับใส่ศูนย์หนึ่งสอง อืม
สี่ห้าหก
ครับ
ศูนย์หนึ่งสอง
สี่ห้าหกนี่แถวบน
เอาบน
แถวล่างนี่ศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสอง
ครับผม ถ้าปูจับให้นี่คือหางเดียวหนึ่งศูนย์หก
หางเดียว
สองตัวเดี๋ยวปูสองตัวมักตัวใด
สองตัวหกสอง
หกสอง
อืม
ครับ หกศูนย์หกนี่เลยตัดให้ เอฟ ซี นำบ่ หนึ่งศูนย์หกนี่ศูนย์หกตัด
บ่ บ่อันนี้หรอกบ่ต้องตัดใส่หรอก
เอาบ่ตัดเอาสองตัวให้
เนี่ย
เอฟ ซี นะบ่ปูศูนย์หกเนี่ย
ตามไปเลยตัวแค่นี้พ่อต้องหลายตัว
อ่าสองตัวนี้หกสอง
หกสอง
จับแค่นี้ล่างนี่บ่นี่มีมีชุดล่างบ่
ฮะ
มีชุดล่างบ่
ก็ศูนย์ล่างแล้วหกกับล่างแล้วหกสอง
สองหกสองนี่ล่าง โอ้
เดี๋ยวเลยเทือกก็เทือก
อืมปาดงวดนี้แม่คือให้หน่อยเถอะปู
ต้องคิดอย่างไร ถ้าไม่สิถือกวะ
ถ้าเป็นสิถือกันบ่ปู
ก็ต้องไปซื้อหลายตัวต้องเขียนหลายตัวว่า
อ่ะ สี่ห้าหกท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ศูนย์หนึ่งสอง สามตัวนี้คือหนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หก
อ่า ล่างสองตัวนี้คือหกสอง
หกสองให้แค่นี้ล่ะ
อื ม ตัวอื่นมาจับให้
บ่
อืม
บ่ต้องหลายตัวหรอก
แม่นมั่นใจขนาดนี้เลยบ่ปู
จักมันบ่มันละ
<laughs>
แต่นะเอาเลย
แจ็คมันบ่มันล่ะท่านผู้ชมปูว่าอ่านะครับก็ตามสูตรอยู่ในนี้
อยู่ในนี่ล่ะสามอืม
บ่จับคู่อื่นให้บ่ปูในสี่ห้าหกศูนย์หนึ่งสองเนี่ย
ฮะ
บ่มีตัวร่องตัวยังบ่
บ่ บ่บ่ต้องตัวรองแล้วใส่ตัวเน้นๆเลย
อืม อืม
เน้นไปเลยบ่ต้องใส่รองล่ะ
เน้นไปเลยปูว่าท่านผู้ชมเอา นะครับแต่ว่าบ่าวเฒ่าจะเขียนให้ได้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดบ่มักตัวที่ปูจับให้ นะปูว่าสี่ห้าหก อ่าแล้วก็ศูนย์หนึ่งสองคือว่าอยู่ในนี่ล่ะหกตัวนี้
หกตัวนี่ล่ะถ้ามันสิถือก็ถือบ่ต้องหลายตัวเขียนหลายตัวดอก
อืม ครับผม
ลอตเตอรี่
อืม
เขียนหลายตัวมันหลายตัวมันงงล่ะ
เอา
มันแต่ไปซี่เอาตัวนี้ป๊าบโลดว่าซั่น
ก็มี มีมีตัวเด่นก็มีตัวร่องนี่ปูบ่มีตัวร่องในใจว่ะปู
ฮะ บ่เด่นเลยนี่ล่ะ
อืม เด่นตัวนี้เลย
มักก็มักกัน
อ่า ครับ
คิดแต่ว่าอ่าถึงได้ละคิดแค่ว่าถูกก็ถูก
บ่ถือกับบ่ถือกับเนาะปู
อืม
อืม
งวดก่อนมีแต่สุยสุยบนสุยล่างแบบหัวยังวะ
เห็นแต่สุย
นำหกสองก็มาออกหกสาม
โอ้งวด ตั้งแต่ต้นปีเนี่ย
นำเจ็ดสามก็มาออกหกสามอีกโอ้ย
ต้นต้นปีนี่ก็เข้าดีเนาะปูเนาะปลายปีเนาะสองสามงวดติดเนาะปูเนาะ
มันก็เข้าอยู่แต่ว่าเราจับใส่บ่ถูกซื่อ
อืม เอาเดี๋ยวเบาเบาเถาเขียนให้ได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับผม
ๆมันเข้าตลอดเดะ
บ่มีตัวร่องมันบ่ปู
บ่
อืม
บ่ต้องใส่ดอกตัวรอง
เอา นะครับผม
บนตัวเดียวเลยบอกค่ะปู
บนตัวเดียวเลยห้าร้อยลอตเตอรี่
หนึ่งศูนย์หก ค่ะ
ห้าร้อยลอตเตอรี่
โอ้
ศูนย์หนึ่งหกว่าซั่นเลย
ศูนย์หนึ่งหก
นี่บ่ปูสี่ห้าหก นี่บ่ปูขีดตารางบ่
บ่จั่งซั้นล่ะ
อังสีอังสีเล่นบ่ปู อ่าปูจับให้อ่า
หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หก
ล่างก็หกสองว่าซั่น
อืม ล่างหกสอง
ตัวเดียวพอแคนแคน
ค่ะ โอ้
กันนี่เด้อที่ว่าหกสองเงี้ย
จ้ะ
หนึ่งศูนย์หกกันนี่เด้อนี่หนึ่งนี่ศูนย์นี่หกนี่เด้อเงี้ยเงี้ยมานี่ก็ได้
ครับ
อืม
เออผมมากป่ะคือสิมากนี่ก็ได้
อืม
เงี้ยเงี้ยลงมานี่ก็ได้
อะไรปู อะไรปู
ก็แล้วแต่
เอาท่านผู้ชมนะครับ ปู่ธุดงค์กลางป่าเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับสูตรปูก็คือสี่ห้าหกนะครับแล้วก็ศูนย์หนึ่งสองนะครับปูจับให้หนึ่งศูนย์หกสามตัวตรงๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับอันนี้เบ้าเท่าเขียนสองตัวให้ศูนย์หกหนึ่งศูนย์หนึ่งหกอันนี้เบ้าเท่าตัดให้ปูว่าบ่ต้องตัดปูว่าให้เขียนหนึ่งศูนย์หกกับล่างหกสองแต่ว่าเบ้าเท่าเขียนให้ เอฟ ซี พอใหญ่ไม่ใหญ่หาเพิ่นว่า
ระวังเด้อซื้อ
ตัดสองตัวให้เพิ่น
ระวังเด้อไปซื้อหกสองออกหกหนึ่งปีนทองอีกเด้อ
ก็นี่แหละครับผมนี่บ่าวเฒ่าก็เลยตัดให้เพิ่นนำนะครับแต่ว่าปูเน้นคือหนึ่งศูนย์หกท่านผู้ชมนี่ว่าปูหนึ่งศูนย์หกนี่ว่าปูอืมล่างนี่หกสองตัวเดียว
หกสองตัวเดียว
หาลอตเตอรี่เลย
อืม
อ่านี่นี่บ่มักคู่ใดปูในในชุดนี่ตัวใดจะบ่มานำกันบ่นี่
ฮะ มักหก
นี่ไหม
มักหกสองมันแต่ว่า
หาศูนย์มาบ่ปู
อะไรจับเกี่ยวกันมันจับมันสิก็ได้ก็ได้จับมาสิก็ได้แล้วแต่นะ
มาบ่ปู อืม
มันเป็นไปได้มันอันนี้อยู่ในนี่ล่ะ
ครับ อ่า
ในหกตัวนี้แม่นบ่ค่ะ
อืมหกตัวนี่
วิ่นเอา
จับในเหนียวเด้อพี่น้องเด้อ
จับใส่เถือกเถือกรอด
อ่า
ค่ะ
จับในเหนียวสี่ห้าหกศูนย์หนึ่งสอง
มันบ่ต้องคิดหยังหลาย
นะครับ อ่าปูให้บ่หลายตัวคือว่าเม็ดเดียวหางเดียวท่านผู้ชมหนึ่งศูนย์หกนี่ครับหนึ่งศูนย์หกล่างหกสองอันนี้เบ้าเท่าตัดให้ซื้อๆดอกพี่น้องตัดให้ เอฟ ซี พอใหญ่ไม่ใหญ่นะครับผมหาบ่ตัดให้เพิ่นเพิ่นกะ
เงินทองนำ นำหกสองออกมันออกหกสาม
อืม
นำเจ็ดสามยังมาออกหกสามอยู่โอ้ย
งวดนี้หกสองจะบอกหนึ่งหกหกหนึ่งนี่บ่ปู
ก็บ่รู้คือกัน
จะบ่ออกนี่บ่ปูห้าศูนย์นี่ไหมหาพี่น้องผู้ใดมักจับมันสิได้สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองหกศูนย์หกหนึ่งหกสองเพราะว่าในนี่หกศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหกหกสองก็มีแล้วนะครับปูบริจับให้แค่หลักสี่หลักหาเด้อพี่น้องเด้อนะผู้ใดมักหลักสี่หลักหาจับเอา
ให้ได้ละถือพร้อม
อ่า
แต่สิออกมันสิมาตัวใดเท่านั้นล่ะ
ครับ
ลอตเตอรี่
อ่าลอตเตอรี่มาปู
แม่น
ก็ให้หาลอตเตอรี่ให้หาตัวนี้เลยมาปู
ถือพร้อม ห้าห้าห้าหกสอง
หกสองนี่เลย สามตัวกับหนึ่งศูนย์หกนี่เลยพี่น้องหาลอตเตอรี่ไปได้เผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่นะครับบ่แน่มาสองตัวเลขกลางกับศูนย์หกหกสองนี่ก็กับบ่แน่เด้นะครับถามักได้อพี่น้องเด้อเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมปูกับบ่ฮู้ดอกว่ามันจะออกตัวใดนะปูก็ให้ตามสูตร
การเข้าจริง บ่มาบนก็มาล่างลางเที่ยก็มาเทิงบนมาเทิงล่าง
ครับนี่นี่บ่ปู
แม่น
ถ้าบ่มักที่ปูจับให้ท่านผู้ชมจับเอาในนี้สี่ห้าหกศูนย์หนึ่งสองจับวนเอาในนี้ท่านผู้ชมจับวนเอาในนี้ปูให้แค่นี้นะครับติดบนล่างไว้ขันน้ำมนต์บ่มีบ่ปูงวดนี้บ่ได้
อ่า ลองฮะ
ขันน้ำมนต์บ่ได้เฮ็ดบ่ปูเลขขันน้ำมนต์ อืม บ่ได้เฮ็ดติปู
เฮ็ดแต่หมดกอดพูดมัน
อืม
มันโดนแล้วมันแห้งแล้วปานนี้
อืม โอ
มันแด้ดร้อน
เดี๋ยวทอยกับเต้างวดเดียวเลยบ่ได้เฮ็ดบ่ปู
บ่ ใกล้ๆมือ
ให้จังๆเนี่ยเนาะท่านผู้ชมเนาะให้ได้
เออ
ให้ได้โชคใส่สงกรานต์ในพี่น้องนะครับอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้โชคใส่สงกรานต์
ให้ได้โชคก่อน
อืม อืม
มันแก่จบก่อน
อืม เอาเที่ยวก่อนกับบ่เขาที่ปูขันน้ำมนต์
เข้าอยู่เด้
เขาอยู่บ่ปู
แต่ว่าเขาเบิ่งบ่ออกซื่อๆ
เบิ่งบอกกันบ่ครับผมอืม เอาร่มมาแล้วท่านผู้ชมร่มมาแล้วอืมใครแน่
อันนั้นมันเที่ยวก่อนว่าเขาเบิ่งบ่ออกกันซื่อๆว่าอยู่
อืมอืม อืมนี่บ่ปูมันก็มี
ก็หกไทยกับเลขสาม
อืมนั่นเลขอันนี้ก็เลขเก้าเลขหกนะพี่น้องเนาะ เลขสาม ลืมผมลืมเอาใบไอ้ที่เขียนใน เอฟ ซี งวดที่แล้วมาปู อ่ะนี่ท่านผู้ชม อันนี้งวดที่แล้วงวดนี้บ่ได้เฮ็ดบ่ปู
บ่
อ่าเอาปูย้ำให้ เอฟ ซี นะฮะคักตัวไหนปู
หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หก
กับหกสองละ
หนึ่งศูนย์หกกับหกสอง
แม่น
หาไปเล่นบ่ปู
เอาเลยเทือน
อ่าเทือนรอดอ่า
เอาละ
อ่า ได้เฮ่นะปู
เอามันได้เฮ็ดใส่สงกรานต์ตัว
อ่าให้ได้เฮ่ใส่สงกรานต์เอาได้เฮ่ใส่สงกรานต์ท่านผู้ชมหนึ่งศูนย์หกนี่ หนึ่งศูนย์หกกับหกสองนี่
อืม
ปูว่าเทือนปูว่า
เอามันได้ใส่สงกรานต์ด้วย
อ่าเทือนรอด <laughs> หาลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อเทือนเอาปูว่า อืม ถือคือถูกละนะปูเนาะ
แม่น
มันบ่หลายตัวไหมพี่น้องบ่ถูกกับบ่ถูก
ว่า บ่ว่าอะไรตัวเรา
อืม
เน้นทำนั่นล่ะ
จังว่าปูบ่จับให้หมดนี่แหละปูยังถามเบ้าเถ่าถามปูว่ามีตัวร่องว่าปูว่าบ่ต้องตัวร่อง เอาตัวเน้นไปเลย ถูกคือถูกบ่ถูกกับบ่ถูกปูว่า ถ้าบ่มักที่ปูจับให้ก็จับได้นี่ท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ
บ่ถูกก็แสดงว่าจับใส่บ่ถูกหั่นล่ะ
อ่าเนาะปูเนาะแต่ว่านี่นี่มาแท้
มาแท้
มาแท้นี่นี่สี่ห้าหกศูนย์หนึ่งสองนี่
อืม แม่น
อ่าเอาทื่นโลดปูว่า
ออกอยู่ในนี่ล่ะ
ย้ำพี่น้องถ้าบ่มักชุดที่ปูจับให้หนึ่งศูนย์หกนี่ หนึ่งศูนย์หกศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหกนี่ล่างหกสองนี่จับเอาในนี่ลักสี่สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองลักห้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง หรือผู้ใดมักสี่ห้าหกศูนย์หนึ่งสองเนี่ย จับเอาเนาะปูเนาะ
แม่น
แคปหน้าจอได้อท่านผู้ชมเด้อ
หกตัวนี้เข้าเข้ากับทุกสำนัก
อ่า <laughs> อ่าอ่าท่านผู้ชมทื่นเอารถปูวาหนึ่งศูนย์หกกับหกสอง เอากราบขอบคุณขอบคุณปูท่านผู้ชม ขอบคุณเอฟ
ไปไป
ซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับผม
พากันมันๆ
ครับสาธุครับปู
สาธุค่ะปู่
พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ